นี่รู้กันไหมคะว่ากาแฟคั่วอ่อนเนี่ยมันสกัดยากกว่ากาแฟคั่วเข้มเพราะอะไร หลายคนที่เป็นสาย specialty เนี่ยต้องรู้เลย อย่างแรกเลยนะคะ กาแฟก่อนที่เขาจะมาเป็นเม็ดสีดำเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดสีเขียวแข็งๆมาก่อนค่ะ และถ้าเราใช้กาแฟคั่วอ่อนเนี่ยมันผ่านความร้อนมาไม่นานมากค่ะทำให้เมล็ดเนี่ยมีความเหนียวบดได้ยากค่ะ แล้วก็เวลาสกัดกาแฟเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ ส่วนใหญ่วิธีแก้นะคะ ก็จะต้องปรับเบอร์บดค่ะ หาเบอร์บดที่เหมาะสมให้กับกาแฟของคุณ พอเบอร์บดเหมาะสมแล้วเนี่ยมันจะทำให้ช็อตกาแฟของคุณเนี่ยสกัดออกมาได้สวยงามมากขึ้น แล้วก็รสชาติ balance ค่ะ แล้วกาแฟคั่วอ่อนเนี่ยควรจะบดละเอียดหรือบดหยาบล่ะ ถ้าให้แนะนำนะคะ ในการใช้เครื่องเอสเปรสโซ่เนี่ยก็ควรจะบดละเอียดกว่ากาแฟคั่วเข้มอีกสักนิดนึงค่ะ ถึงจะสามารถดึงรสชาติออกมาได้มากกว่า ถ้ากดช็อตถูกต้องเนี่ยรสชาติของกาแฟคั่วอ่อนก็จะมี acidity ค่ะ มี sweetness ค่ะ และถ้าใครลากยาวมากเกินไปก็อาจจะมีขมขึ้นมาได้ค่ะ แต่เปรี้ยวหวานเค็มขมเนี่ยมันก็คือรสชาติของกาแฟนะคะ ใครที่อยากได้รสชาติกาแฟคั่วอ่อนแบบเหมือนกินที่ร้านกาแฟลองไปปรับเบอร์บดของคุณดูค่ะ และถ้าใครทำไม่ได้ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ tips and trick ดีๆค่ะ อยากได้ช็อตกาแฟสวยๆ เหมือนบาริสต้าที่คาเฟ่กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ